โอ้กำลังสร้างกระสือนะครับทุกคน
ใช่
ดูนะฮะ
อันนี้งานใหญ่เลยครับผม
งานซ่อมแต่ละตัวนะครับดูนะครับผม กว่าเราจะเสร็จแต่ละเครื่องนะครับอุปกรณ์มันอยู่ประมาณนี้ครับผม แน่นอนสายมิเตอร์หรือว่าเครื่องมือวัดเราเข้าไปไม่ได้แน่นอนนอกเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็คือแก้ให้มันติดได้แล้วแต่ มาเจออีกว่าชุดขยายพังอีกครับผมตัวนี้เป็นเครื่องไฟร้อย แต่ว่าหม้อแปลงมันขาดแล้วทีนี้มันต้องเปลี่ยนหม้อแปลงก็เลยทำเป็นไฟ220ให้เลย เปิดไม่ติดเลยครับผมเพราะลูกค้าไปเสียบไฟผิด สวัสดีครับช่างแจ๊ดทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังวายสายออกมาครับผม
โอ้กำลังสร้างกระสือนะครับทุกคน
ใช่
ดูนะฮะ
อันนี้งานใหญ่เลยครับผม
งานซ่อมแต่ละตัวนะครับดูนะครับผม กว่าเราจะเสร็จแต่ละเครื่องนะครับ
ใช่
อันนี้คือ เราทำจิ๊กออกมานะครับผมเพื่อให้สามารถวัดนะครับจุดต่างๆของตัวเครื่องได้นะครับผม เพราะว่า ถ้าเราไม่สร้างจิ๊กตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะไม่สามารถวัดจุดเสียข้างในได้เพราะว่าจุดที่เราต้องวัดเนี่ย
อยู่แนวนี้
อุปกรณ์มันอยู่ประมาณนี้ครับผม แน่นอนสายมิเตอร์หรือว่าเครื่องมือวัดเราเข้าไปไม่ได้แน่นอนนอกจากจะตัดเหล็กตัวนี้ออกตัดก็คงไม่ได้นะ ก็เลยทำจิ๊กวายสายออกมานะครับผมเพื่อที่จะ วัด จุดที่เราต้องการวัดนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย เป็นระบบใหญ่เลยครับ อาการก็เลยเยอะพอสมควรตอนนี้ก็คือเสียงไม่ออกนะ เราเจอว่าตัว MCU กับตัว DSP มองไม่เจอนะฮะมองกันไม่เจอนะครับ เวอร์ชั่นไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับว่าเราจะ แก้ไขมันยังไงนะครับตัวไหนที่เป็น จุดเสียของเครื่องนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ครับก็รอดูคลิปเต็มนะครับผม แต่ว่าก็คงอีกนานเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะน่าจะใช้เวลานานในการซ่อมนะครับ เนี่ยกว่าเราจะ ทำจิ๊กจุดเชื่อมต่อออกมาได้นะครับก็ใช้เวลานานเลยแหละทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว ส่วนคลิปเต็มเดี๋ยวรอดูนะครับผม มาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ช่างอุ้มทำอะไรครับ รื้อบอร์ดมาเยอะแยะเลยครับผม
หาจุดเสียอยู่ครับ
กำลังหาจุดเสียของตัวเครื่องเสียง ตัวนี้เป็น Hammer นะครับผมคัส TD นะครับ มาด้วยอาการ เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็คือแก้ให้มันติดได้แล้วแต่ มาเจออีกว่าชุดขยายพังอีกครับผม ก็ยุ่งยากกันใหญ่เลยตอนนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ4 Channel เลยนะครับ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวต้องใช้เวลาตรวจเช็คกันเยอะหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวค่อยรอชมคลิปเต็มๆกันดูนะครับผมสำหรับ เครื่องเสียง แต่ละเครื่องในวันนี้นะฮะ
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ กำลัง modify ตัวเครื่องเสียงครับผม เครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องไฟร้อย แต่ว่าหม้อแปลงมันขาดแล้ว ทีนี้มันต้องเปลี่ยนหม้อแปลงก็เลยทำเป็นไฟ220ให้เลย สำหรับตัวนี้เป็นตัว Sansui นะครับ Alpha 9 ตัวเทพเลยนะตัวนี้ อ่านเร็วมาก
อืม มาด้วยกันอะไรคะ
เปิดไม่ติดเลยครับผมเพราะลูกค้าไปเสียบไฟผิด
อ๋อ
หม้อแปลงก็เลยขาดเลย ก็เลยเสียเลยไหนๆก็จะเปลี่ยนหม้อแปลงอยู่แล้วก็เลย ใส่ลูกที่มันเป็น220ให้เลย
อ๋อ ทีนี้ก็
เสียบไฟบ้านได้สบายเลย
สามารถเสียไฟบ้านได้อ๋อ
ใช่ครับ
ดีจังเลยค่ะ กันเผื่อว่าบางทีเราลืม
ใช่ ก็เสียบให้มันเป็นไฟบ้านเราเนี่ยแหละ อันนี้ แก้คือเป็นเต็มระบบเลยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นหม้อแปลงที่แบบว่าแปลงไฟ 200มาเป็นไฟร้อยนะ อันนี้คือสั่งทำเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือหม้อแปลงคือเราใส่ใหม่ไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างดีเลยนะฮะ
อืม ตัวนี้มีคลิปให้ดูไหมคะ
ตัวนี้แหละครับผม ตัวนี้ น่าจะไม่มีคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่า
อืม
เราทำเสร็จไปแล้ว
โอ้โห
ใครมาข่มหน้าร้านเราวะ
เอานามบัตรไปติดสิ ตัวนี้ไม่มีคลิปนะคะ
ไม่มีคลิปให้ดูเลยครับตัวนี้เพราะว่า งานเร่งงานด่วนครับผม ก็เลยเร่งๆให้ลูกค้านะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็บอกคร่าวๆเนาะ
ใช่ ก็ตัวนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เดี๋ยวเทสให้ดูนะครับ นี่ดูในคลิปนี้เลย ปึ๊บเนี่ยเสียบไฟ200เราได้เลยนะครับ
ค่ะ
เปิดเครื่อง นี่ใช้งานปกติเลยครับ
ว้าว
เนี่ย
ทีนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
ใช
ว่าจะเสียบไฟผิด
่ เสียบไฟบ้านเราได้สบายเลยตอนนี้
แบบนี้ถ้ามีเครื่องลูกค้าสนใจอยากจะมาแปลงจากไฟ ร้อยเป็นไฟบ้านได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลย โดยเฉพาะพวกที่เป็น รุ่นเล็กขนาดเล็ก หรือว่ารุ่นใหญ่ก็แปลงได้ แต่ว่าก็จะ ใช้งบประมาณตามขนาดของตัวเครื่อง ถ้าเราอยากแปลงให้มันเต็มระบบนะ ไม่ใช่แบบว่า เป็นแบบใส่หม้อแปลงออโต้ แต่นี่คือเรา สั่งทำหม้อแปลงใหม่เลย
อืม
สำหรับตัวนี้
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณช่างเทพและก็ทีมช่างทุกคนด้วยค่ะ
ครับผม
ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ